โครงการเคหะชุมชนและบริการชุมชน จังหวัดสมุทรปราการ บางพลีทาวน์โฮม ตั้งอยู่บริเวณเมืองใหม่บางพลี อำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ หน้าโครงการบ้านเอื้ออาทร เมืองใหม่บางพลีนั่นเอง ซึ่งถือว่าอยู่ใจกลางแหล่งชุมชนที่อยู่อาศัย ส่วนการเดินทางก็ถือว่าสะดวกสบายมากเลยทีเดียว
สำหรับโครงการเป็นอาคารทาวน์โฮม 3 ชั้นครึ่ง จำนวน 2 หลัง 15 ยูนิตครับ มันเหมาะสำหรับสถานที่ตั้ง นี้เนื่องจากว่าทำเลฮะอยู่ในใจกลางของ เมืองใหม่บางพลีเลยฮะ ซึ่งรองรับประชาชนที่อยู่ในโครงการบ้านเอื้ออาทรที่สร้างเสร็จไปแล้วตอนนี้นะฮะประมาณ 5,640 ห้องครับ
สำหรับงานก่อสร้างก็กำลังดำเนินการในส่วนของงานโครงสร้างบริเวณชั้นที่ 3 ครับ
ความคืบหน้าโครงการตอนนี้เปอร์เซ็นต์งานที่เราทำได้จริงประมาณ 27% ครับตอนนี้ เรากำลังเร่งงานโครงสร้างอยู่ฮะชั้น 3 อยู่ครับ
ส่วนความคืบหน้าเราจะได้ติดตามมาฝากกันในโอกาสต่อไปครับ